สวัสดีค่ะวันนี้ทางทีมงานของเราจะขอเล่าเรื่องตำนาน ป่าคำชะโนด อาถรรพ์ดินแดนพญานาค ป่าคำชะโนด อันลี้ลับ ตำนาน คำชะโนด เมืองพญานาคมีเรื่องเล่ามากมายมานานแสนนานของแบบนี้เชื่อไม่เชื่ออย่าได้ลบหลู่เป็นเด็ดขาดสุดแท้ยากจะหยั่งถึง หนองกระแส หรือ หนองแส ในอดีตดินแดนที่ตั้งอยู่เหนือขึ้นไปในเขตประเทศลาวเล่าลือสืบต่อต่อกันมานมนานแล้วว่า ที่นั่นคือดินแดน เมืองพญานาค ว่ากันว่า ดินแดนส่วนหนึ่งมี เจ้าพ่อพญาศรีสุทโธ ปกครองอยู่ส่วนที่เหลือก็ตกอยู่ในอำนาจครอบครองของ เจ้าพ่อสุวรรณนาค ดินแดนทั้งสองขั้วอำนาจอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีอาหารก็แบ่งกันมีทุกข์ร้อนก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตามประสาแต่มีข้อตกลงสำคัญกันว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดออกไปล่าเนื้อหาอาหาร อีกฝ่ายจะต้องไม่ออกไปเพราะอาจเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หาอาหารมาได้ก็แบ่งสองส่วนเอามาแบ่งกัน อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดปัญหาเมื่อมีข้อขัดข้องหมองใจเรื่องการแบ่งสรรปันอาหาร กระทั่งแคลงใจกันคิดว่าอีกฝ่ายเล่นไม่ซื่อมีนอกมีในไม่ปฏิบัติตามสัญญาแม้ว่าอีกฝ่ายจะชี้แจงแถลงไขแต่ก็ ไม่ยอมเชื่อจนเกิดแตกหักทะเลาะกันถึงขั้นประกาศสงครามกันในที่สุด การต่อสู้เอาเป็นเอาตายหวังชนะก็เกิดขึ้น ทำให้พื้นที่เสียหายมหาศาลถึงขั้นที่ว่า พื้นโลกสะเทือน เกิดแผ่นดินไหวเทวดาน้อยใหญ่ต่างก็ได้รับความเดือดร้อนไปทั้งสามภพ ความล่วงรู้ไปถึงหู พระอินทร์จึงลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรัสโองการให้นาคทั้งสองฝ่ายหยุดรบตัดสินให้ถือว่าเสมอกันไม่มีใครแพ้ใครชนะหันมาช่วยกันสร้างแม่น้ำคนละสาย ใครสร้างถึงทะเลก่อนก็จะให้เอา ปลาบึกไปอยู่ในแม่น้ำสายนั้นและป้องกันไม่ให้ทะเลาะกันอีกจึงเอาเขาดงพญาไฟเป็นเขตกั้นห้ามข้ามไปรุกรานกันอีกต่อไปกล่าวกันว่าแม่น้ำสายหนึ่งมีชื่อเรียกว่าแม่น้ำโขงและอีกสายเรียกว่า แม่น้ำน่านพญาศรีสุทโธสร้างแม่น้ำโขงเสร็จก่อนจึงเหาะไปเฝ้าพระอินทร์ทูลขอทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์เอาไว้สามแห่งได้แก่ที่ธาตุหลวงนครเวียงจันทน์ที่หนองคันแทและที่พรหมประกายโลกหรือคำชะโนด นั่นเองต้นคำชะโนดลักษณะเสมือนเป็นการรวมเอาต้นมะพร้าว ต้นหมากต้นตาลมาผสมสายพันธุ์เอาไว้ในสัดส่วนพอๆกันอย่างลงตัว เรื่องเล่ามากมายเกิดขึ้นที่ป่าคำชะโนดบนเนื้อที่ราว ยี่สิบ ไร่แห่งนี้นับจากชาวบ้านม่วงบ้านเมืองไพรบ้านวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีที่เล่าว่าได้มีโอกาสได้พบเห็นชาวเมืองคำชะโนดทั้งผู้หญิง ผู้ชายที่ไปเที่ยวงานบุญประจำปีหรือบุญมหาชาติ ผู้หญิงคำชะโนดมายืมเครื่องมือทอหูกหรือฟืนไฟทดผ้าอยู่เป็นประจำอีกทั้งยังมีตำนานเรื่องเล่าผีจ้างหนังที่หลายคนอาจเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างก็เกิดขึ้นที่ดินแดนป่าคำชะโนดแห่งนี้ด้วยเช่นกัน คำชะโนดเสมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้รับการปรับปรุงให้คนนอกเดินทางเข้าไปสักการะได้อย่างสะดวก จะว่าไปแล้วดินแดนแห่งนี้สำหรับผู้มาเยือนครั้งแรกหลายคนอาจให้ความรู้สึกได้ถึงความลี้ลับบางอย่างที่สงบเย็นแบบที่ยากจะอธิบายด้วยบรรยากาศที่เงียบและเย็นปกคลุมด้วยต้นไม้สูงใหญ่ต้นคำชะโนด ประหนึ่งว่าผู้มาเยือนนั้นได้หลุดเข้าไปในโลกแห่งอดีตก็ไม่ปาน หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นบางอย่างก็ยากที่จะพิสูจน์บางอย่างก็มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับเอาเรื่องที่พิสูจน์ได้ยากกันก่อนอย่างเรื่องเล่าผีจ้างหนังคนอีสานเรียกว่าผีบังบด หรือบ้างก็ว่าเป็นเมืองลับแลดินแดนที่ผู้คนไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ทั่วไปนอกเสียจากว่าจะมีอะไรมาดลใจให้เห็น เรื่องราวมีอยู่ว่าบริษัทหนังเร่แห่งหนึ่งถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่งให้ไปฉายหนังกลางแปลงในหมู่บ้านวังทองด้วยเงิน สี่พัน บาทแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องฉายจบแค่ตีสี่ของวันใหม่ และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสางและห้ามหันหลังกลับมามองว่ากันว่าบรรยากาศฉายหนังเป็นไปอย่างเงียบเฉียบไม่มีเสียงหัวเราะเอะอะ แม้แต่ร้านขายของกินของใช้ร้านขายบุหรี่ก็ไม่มีให้เห็นเรื่องราวของผีจ้างหนังจึงสะท้อนศรัทธาในดินแดนแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีกระนั้นในบางเรื่องที่มีข้อสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ก็มีให้เห็นอยู่บ้างแล้ว แต่ก็อีกนั่นแหละเรื่องของศรัทธา ความเชื่อคงไม่มีใครที่จะลบหลู่ทุกวันนี้ส่วนที่เป็นป่าก็ไม่น่าจะมีใครกล้าเข้าไปรุกล้ำกล้ำกรายเดินเข้าไปนิดเดียวก็เจอน้ำแล้วสิ่งที่ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีจริงเรื่องราวอันลี้ลับป่าคำชะโนด ก็เป็นเช่นนั้นกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังรับชมทางช่องของเราและขอใครความกรุณากดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ